ผมไม่ใช่ค้างคาวนะ แต่มาให้กล้วยเนี่ยนะ
ไม่จริงๆมันลิงผมว่าไม่ใช่ลิง ไม่ใช่ค้างคาว ท่านประธานถอนนะ
อ่ะถอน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 
ครับครับท่านท่านรองนายกมีความเห็นครับ
ขอนิดเดียวฮะเพราะว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านรองนายกท่านพ่อใหญ่ท่านยืนอยู่เข้าใจว่าท่านคงมีประเด็นอะไรอยากจะให้โอกาสกับท่านพ่อใหญ่หน่อยครับ
ครับพ่อใหญ่ครับ ประชาชนสมาชิกสภาโจ๊กเราลงทุนกันขนาดนี้แล้ว ทางรัฐบวมเองนี่เห็นปัญหาของรากหญ้าบ้างไหมครับ พ่อใหญ่ว่าไงครับเชิญเลยครับ
ก็ท่านประธานว่าไงพ่อก็ว่างั้นนะลูกนะ <coughs> ก็ไม่มีปัญหาเลยเข้ามาในนี้มันก็ต้องให้มัน เอ่ออย่าให้มันอึกทึกคึกโครมมันที่จะตกใจกันทั้งสภา นะแล้วก็ไอ้ไอ้พวกนี้มันยืนทำไมผมยืนกูเลยยืนด้วยเลยเนี่ย เออถ้ามันแล้วจะไปไหนก็ไปมีอะไรทำก็ไปทำกันมาใส่แว่นดำให้มืดทำให้น่ากลัวไอ้บ้า เออ หน้าตาก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาจริงหรือเอาเล่นอะไรก็ไม่รู้ <coughs> ไม่มีปัญหาอะไรก็ <coughs> ในฐานะที่ตอนนี้ก็ท่านนายกไม่อยู่พ่อก็ต้องดูแลแทน เดี๋ยวขออนุญาตประธานเปลี่ยน แว่นนิดหน่อย <coughs> เอาได้แว่นขยายมันอะไรก็ใหญ่ไปหมดโอ้โห อุ้ย เอ่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเอ่อตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องในด้านการศึกษาพ่อก็ได้ไปฝึกฝนการเรียนเกี่ยวกับภาคภาษาอังกฤษมามากมายฉะนั้นพ่อขอใช้ เอ่อ เอ่อคำพูดแต่ละคำอาจจะต้องเป็นภาษาอังกฤษเล็กน้อย <coughs> ปรบมือให้พ่อ โอเค thank you thank you <coughs> Ladies and gentlemen and the boy and the girl and the ตุ๊ด
ตุ๊ดนี่มันภาษาอะไรครับเนี่ย
อะไร
ตุ๊ดนี่ภาษาอะไร
ก็ตุ๊ดก็แปลตรงตัวก็ตุ๊ดก็เด็กกระเทยอะลูก Good morning Good afternoon
พ่อใหญ่ต้องต้องเลือกเอาสักอันแล้วแหละ มันจะ morning หรือ afternoon
ก็เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านประธานฝ่ายแค้นนะ เชิญครับ
เอาห่านมาทำไมครับท่านประธาน กูสเนี่ยห่านนะครับ กูดเฉยๆก็พอครับนี่มีมีห่านเช้าห่านเย็นด้วยเหรอครับ
เอออันนี้เป็นการออก accent ของพ่อ
เนี่ยผมว่าแล้วท่านประธานโดดร่มบ่อยๆตกภาษาอังกฤษ เอาเป้ร่มออกนะครับ
เออ
ดูจะได้ไม่เป็นนักเรียนโดดร่ม
อ่า ก็ไม่ไม่เป็นไรอันนี้พ่อก็ต้องดูแลความมั่นคงอะนะ ของพวกนี้ไปวางปั๊บมันจะมีการหยิบฉวยกันไปเพราะว่าบ้านเรานี่ไว้ใจกันไม่ได้ <coughs> Good morning Good afternoon Good evening and good เที่ยงคืน เอ่อใคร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 ไม่รู้ก็ถามได้พ่อจะไปเรื่อยๆ <coughs> Everybody
เออพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จะกินกาแฟเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ body body <coughs> Everybody applaud ให้ปัตเตอร์ด้วย อ่า
ช่วยช่วยแปลด้วยนะพ่อใหญ่
ก็ก็ช่วยให้ตบมือให้พ่อหน่อยไง เออ thank you very much <coughs> อ้าวถึงไหน เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาภาษาเนี่ยพวกเราก็ควรจะต้องพัฒนากัน เพราะในเมื่อ บ้านเราตอนนี้พัฒนาไปมากแล้ว อย่างที่ว่าการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะท่านนายกสั่ง ให้พ่อเนี่ยได้ development develop อ่านะอะไรผ่านได้ก็ผ่านไปนะไม่มีปัญหามากมายนะ เออเพราะต้องการที่จะ development กับตัวเอง แล้วก็ให้ทำหน้าที่ take care ผู้ว่า CEO
พ่อพ่อใหญ่อะ
อะ
คุณหมอต้อมอะ
อะ อะไรลูก
ค่ะประทานโทษค่ะพ่อใหญ่คืออยากจะถามนิดนึงค่ะ
อ่า อ่า
ที่พ่อใหญ่บอกว่าพัฒนาภาษาเนี่ยอันนี้อันนี้พัฒนาแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้ยอันนี้พัฒนาเยอะเลยลูก
เหรอ ค่ะแค่นี้ค่ะ
มันมันได้มากแล้วลูกในในความคิดของพ่อพ่อคิดว่าได้เยอะแล้วนะ
มัน
ไอ้คนอื่นยังไงพ่อไม่รู้แต่ว่าของพ่อเยอะแล้ว อ่า
มันมันไปไกลเราตามไม่ค่อยทันแล้วครับพ่อใหญ่
เอาไปทานนะลูกเพราะพ่อเป็นคนที่เร็วเกินคาด เออแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง Take Care CEO ซึ่งต้องพ่อจะไปจะต้อง change ตัวเองให้ใหม่นะอาจจะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษมากมายนะ ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าบางคนอาจจะงงเนี่ยงงกันใช่ไหมงงงงเออถ้ามีปัญหาอะไรโทรไปถาม <coughs> โอเค you know โอเค อันนี้การคุยเราก็ก็อาจจะต้องมีภาษาอังกฤษบ้างบางคนเอ๊ะทำไมพ่อพ่อใหญ่ไม่ไม่ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้ความหมายคำว่า ซี อี โอ เนี่ย เอ่อบางคนอาจจะจะจะไม่ทราบนะว่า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  ว่าไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ช่วยช่วยดูเออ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  เออโอเคโอเคโอเคอันนี้รู้ไหมอันนี้รู้ไหม Do you understand อ่าเข้าใจไหมรู้ไหมรู้โอเคเออโอเค you know you know โอเคอ่า เอ่อ you know เอ่อ you know ถ้า you know ก็หมายถึงว่า you หัวแตกใช่ไหม
โนนี่ยังไม่แตก
อะไร
ยังไม่แตก
อ๋อ no อ๋อ no นี่ยังไม่แตกนะถ้าพ่อเข้าใจผิดเพราะว่าบางที no มากเกินไปมันก็จะเป็นรอยเส้นเลือดนะเอายังยังไม่แตกก็ก็อธิบายให้ท่านประธานได้รับทราบกันบางคนก็อาจจะไม่รู้นะเออไอ้คำว่า ซี อี โอ ก็เป็นคำย่ออย่างตัว C เนี่ยมันก็ย่อมาจากคำว่าชิป นะชิปสะกดดังนี้ C H I E F อันนี้แปลว่าหัวหน้า อันนี้ในฐานะที่พ่อไปเรียนมาบางคนอาจจะงงกันนักเรียนสารพัดช่างเข้าใจไหมลูก ถ้าเข้าใจก็ยักหน้าไม่ต้องยกมือค้านอะไรมากมาย เกี่ยวกับตัว E ตัว E คำย่อย่อมาจากคำว่า E H E C U T I T V ใช่ไหม เออเออไม่ใช่หรอก
ท่าน
T I V
ท่านประธานนะ
T T I V
อ่า
อ่าผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วครับ
ท่านอุตมานประท้วงหน่อยครับ
ท่านประธานครับพ่อใหญ่ทำจนภาษาอังกฤษบางตัวเป็นหวัดแล้วครับท่านประธาน มีชี่ชี่ด้วย ผมว่าท่านประธานควบคุมการประชุมเสียก่อนที่ภาษาอังกฤษจะวิบัติไปมากกว่านี้ เพราะนั้นท่านประธานครับผมท่านประธานดูแลด้วยนะครับมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับท่านประธาน
ครับ ครับพ่อใหญ่ต้องพยายามหน่อยนะครับ
เออ
อย่าอย่า
ก็บางบางบางตัวไอ้คำว่า H นี่มันก็ต้องออกเสียงชู H เพื่อให้รู้ว่าเป็นเป็นตัว H
ถ้าถ้าออกแบบนี้บ่อยๆเนี่ยให้สารวัตรใส่หมวกก่อนไหมครับ
อ่า ก็คำว่า E X E C U T I V ever ก็ แปลว่านักบริหาร นะ
ครับครับ
เออแล้วก็เออ
เดี๋ยวพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่ขออนุญาตแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวพ่อใหญ่
อะไร
คือเมื่อคราวที่แล้วผมฟังท่านนายกได้กรุณาแถลงนโยบายในในสภาแห่งนี้เนี่ยนะครับผมมองเห็นภาพชัดเลยว่า ซี อี โอ คือ Chief Executive Officer เห็นชัดเลยฮะแต่พอพ่อใหญ่มาวันนี้อ่านภาษาอังกฤษให้ฟังเนี่ย ซี อี โอ มันไม่ได้เป็น Chief Executive Officer นะฮะไอ ซี อี โอ ของพ่อใหญ่ที่อ่านภาษาอังกฤษเนี่ยผมว่ามันน่าจะย่อมาจากแชร์แหม Executive Officer นะครับ ท่านประธานรู้จักคำว่าแชร์แหมไหมครับ
ผมผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลยครับ
เอ่อท่านประธานพ่อพ่อคิดว่าไอ้คำว่าแชร์แหมเนี่ยมันบางคนก็อาจจะสับสนเพราะคำว่าแชร์แหมกับแชร์แม่เนี่ยนะ มันคล้ายๆกันคือแชร์ของแม่เรายืมมาก่อนเนี่ยนะ แล้วเราก็ไปใช้ท่านทีหลัง ไอ้แชร์แหมเข้าใจยาก ถ้าแชร์แม่นะรู้เรื่อง
ท่านประธานครับ ผมว่า ผมว่าให้ท่านพ่อใหญ่พูดภาษาอังกฤษต่อไปนะครับเพราะอย่างนั้นภาษาจีนผมจะวิบัติไปด้วยท่านประธาน
พ่อใหญ่ต้อง
จะชู้จะเช่ออะไรก็ไปผมตอนนี้ผมปวดเฮดดูมากเลยท่านประธาน
พ่อใหญ่ต้องระวังครับตอนนี้วิบัติไปสามภาษาแล้วครับ
ท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับก็พ่อก็พยายามอธิบายเกี่ยวเรื่องภาษาให้ชัดเจนแต่ทุกคนเนี่ยเซนไม่ถึงเลยเนี่ย
ท่านประธานครับ
แต่พ่อปวดหมองมาก เออยกทำไม
ครับ ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวว่าไงครับ
ยกไว้
ท่านประธานสภาโจ๊กครับ ในขณะนี้ท่านพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จิ๋ว
เพราะพ่อใหญ่เฉยๆก็น่าจะพอ
กับ พ่อใหญ่
เออไม่ไม่ต้องมีจิ๋วหรอก นะถ้าเป็นพ่อใหญ่จิ๋วเนี่ยมันทุกคนเขาจะเหยียดหยามพ่อ นะพอใส่แว่นแล้วมันไม่จิ๋วแล้วลูก มันเป็นแว่นขยาย
ครับ ท่านพ่อใหญ่กำลังอู้เรื่องความทันสมัยมันแปลได้มันกำลังมีความคิดความอ่านอย่างอี้ขอเถอะครับอย่าได้มาประท้วงอะไรอย่างกันเสียเวลาเลยผมขออนุญาตฮ้องเพลงเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
อ่าไม่ไม่เกี่ยวแล้วครับไม่เกี่ยวครับ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเพลงครับบรรยากาศไม่เอื้ออำนวย
ท่านประธาน
ผมเสนอปิดประชุม
เชิญครับ ท่านปุตมานเราเดินทางมาไกลเพิ่งเริ่มต้นเองนะ
เดินมาไกลแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะถึงจุดหมายอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมเสนอปิดประชุมขอเสียงรับรองครับ
ครับ
ขอเสียงรับรอง
ท่าน ประธานที่เคารพครับผมสมชายจากร้อยเอ็ดรัฐมนตรีมหาดไทยฮะ ปิดประชุมไปเลยปิดไปเลยท่านประธาน ปิดไปเลยแล้วผมอยากจะรู้นะว่าความรู้สึกของคนที่หาบมาตั้งไกลเนี่ย
ท่านประธานครับท่านประธานคงแยกได้นะว่าอันไหนพูดเล่นอันไหนพูดจริง
อุตส่าห์ อุตส่าห์
ครับแต่ผมวินิจฉัยครับท่านสมภาคนั่งลงก่อนนะครับ
ไม่ใช่ครับกำลัง
เรื่องมันเริ่มไม่เกี่ยวกับท่านแล้วครับ
คือคือ หมอต้อม
กูเนี่ยย่อมาจาก
อ๋อใหญ่
แล้วก็
พ่อใหญ่เดี๋ยวพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นึกอะไรขึ้นมาได้ถึงมาพูดเฉยๆกันเลย
เออมันยังมีต่อนี่พ่อก็ไม่รู้มันมีมากมาย
เดี๋ยวขอเวลาพ่อใหญ่อีกแป๊บนึงครับ
อ่า